เนื้อหาในนิยายชุดนี้สร้างจาก ChatGPT เรียบเรียงและพากย์เสียงโดย NYX Studio โปรดรับฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินในระหว่างเดินทาง พักผ่อน หรือใช้รับฟังกล่อมนอน เงาลับแล อี พี สาม กลางป่าลึกที่ไร้ชื่อ พวกเขาเดินข้ามเขตแดนต้องห้าม และสิ่งที่รออยู่ตรงหน้า คือเมืองที่ไม่ควรมีอยู่บนแผนที่ เมืองที่ไม่มีเงา ไม่มีเสียง และไม่มีทางออก ตอนที่สาม เมืองที่ไม่มีเงา เมื่อทุกคนก้าวเข้าสู่หมู่บ้านลึกลับ เบื้องหน้าคือความเงียบงันที่ไม่เหมือนสถานที่ใดที่พวกเขาเคยพบ บ้านเรือนไทยประหลาดที่ไม่มีการเสื่อมโทรม ไม่มีแม้แต่ฝุ่นจับอยู่บนไม้เก่า ผู้คนเดินผ่านไปมาโดยไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด ไม่มีเงาแม้แต่นิดเดียว มันเหมือนเมืองจำลองแต่จริงเกินไป ฝ้ายพูดพร้อมยกกล้องขึ้นถ่าย ทันใดนั้นเอง ภาพในหน้าจอกล้องกลายเป็นภาพสีขาวล้วน กล้องฉันถ่ายไม่ได้ เธอลดกล้องลงอย่างไม่เข้าใจ วินหยิบกล้องวิดีโอขึ้นมาทดสอบ กล้องทำงานได้ แต่สิ่งที่ปรากฏคือ ภาพตัวเองกำลังยืนอยู่ในป่า อะไรของมันวะ มันไม่ใช่ภาพปัจจุบันเลย วินสบถเบาๆ ชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ เขาสวมผ้าขาวม้า ใบหน้าซูบตอบ ดวงตาสีเทาคล้ายมองทะลุผ่าน เขายกมือไหว้ช้าๆ คนจากนอกแดน พวกท่านเข้ามาแล้วก็ต้องรับเงาไว้ รับเงา เต้ยถาม ชายชราหันหลังแล้วเดินนำไป พวกเขาจึงจำใจต้องตาม เขานำพวกเขาไปยังเรือนไม้กลางหมู่บ้าน ภายในไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่มีสิ่งสมัยใหม่ มีเพียงแผ่นกระดานไม้ และในกลางห้อง มีแผ่นศิลาโบราณ สลักด้วยอักขระลึกลับ นี่คือศิลารับเงา ชายชราพูดเสียงเบา จงวางมือลงแล้วเอ่ยนามของตน เต้ยลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่เพราะต้องการคำตอบ เขาก็ยื่นมือวางบนแผ่นศิลา เต้ย เขาพูด ทันใดนั้น ร่างของเขาสั่นสะท้านเบาๆก่อนจะมีเงาดำรูปร่างคล้ายเขาปรากฏขึ้นข้างกาย แต่ไร้หน้า ทุกคนตกใจฝ้ายเกือบกรีดร้องชายชราหันมาพูดอีกครั้ง
นั่นคือร่างเงาของท่าน หากท่านละเลยมัน มันจะกลืนตัวตนของท่านคืน
เมื่อทุกคนทำตามก็ปรากฏร่างเงาของตนเองข้างกายแต่ร่างเงานั้นไม่ได้อยู่กับเจ้าของตลอดบางครั้งมันยืนอยู่ห่างๆบางครั้งมันมองกลับด้วยท่าทีที่เหมือนไม่ใช่เพื่อน
แล้วเราต้องอยู่กับมันไปตลอดเลยเหรอ
เมถาม ชายชราไม่ตอบเขาเพียงพูดว่า
ก่อนตะวันตกดินท่านต้องพบ ผู้เฝ้าขอบแดน ไม่เช่นนั้นเงาจะเปลี่ยนรูป
ค่ำวันเดียวกัน เต้ยกับวินแยกไปหาจุดถ่ายภาพส่วนฝ้ายเมและจ๊อบเดินสำรวจในตัวหมู่บ้าน ในขณะที่ทั้งสองกลุ่มเริ่มคุ้นเคยกับร่างเงา แต่ในบางจังหวะ พวกมันก็หายไปจากจุดเดิมโดยไม่มีคำอธิบาย และเมื่อมันกลับมาอีกครั้งสีตาของมันเปลี่ยนไป จากดำสนิทเป็นสีเทาหม่น และในเงานั้น บางคนเห็นว่า มันแอบยิ้ม คืนนั้น เมลุกขึ้นกลางดึกด้วยเสียงฝันร้ายเธอฝันว่าเงาของเธอกำลังเอื้อมมือเข้ามาบีบคอเธอขณะหลับเธอตื่นขึ้นมาด้วยเหงื่อเปียกชุ่มและพบว่า เงาของเธอไม่ได้อยู่ที่พื้น แต่นั่งมองเธออยู่บน ขื่อเรือน จบตอนที่สาม ตอนต่อไปผู้เฝ้าขอบแดน พวกเขาจะต้องออกตามหาผู้เฝ้าขอบแดนให้ทันก่อนตะวันลับฟ้า พร้อมกับความจริงบางอย่างที่ทำให้มิตรภาพเริ่มสั่นคลอน และเงาของบางคนเริ่มเปลี่ยนไป ขอบคุณที่รับฟังโปรดกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ